แล้วถ้าชาวบ้านอย่างฉันอยากสวยในแค่แบบของฉันเนี่ยฉันต้องดูใครไม่มี
โอ้โห
ถ้าไม่มีปุ๊บฉันจะเป็นให้เอง
นี่ฮะการตลาดเขาเรียกว่าเจาะกลุ่มเป้าหมาย
แค่นี้เลย ใช่หนูเจาะเลย
การเจาะกลุ่มเป้าหมายของบล็อกเกอร์คนนี้บอกว่าไม่เกี่ยวหน้าตาไม่เกี่ยวแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายของฉันเป็นใคร
ค่ะ
โอเคความคิดที่ถูกนะฮะ
ค่ะ
marketing ถูกต้องเลย
หนูก็อุ๊ยมีแท็บเล็ตมีโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกมีกล้องแล้วทำอะไรดีตรงนี้ต้องเกิดประโยชน์แล้วช่วงนั้นสงกรานต์กำลังจะมาค่ะอาแล้วหนูก็รู้สึกว่าอุ๊ยชอบดูคลิปแต่งหน้างั้นเราทำคลิปแต่งหน้าดีกว่าแต่เครื่องสำอางหนูก็ไม่มีนะหนูก็เอาเครื่องสำอางที่เขาให้ฟรีมาอะไรอย่างเงี้ยมาเก็บแล้วทำคลิป แล้วบ้านหนูอะด้วยความที่เราแบบเป็นสลัมคลองเตยอะอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดของสลัมคือกฐินแล้วมีปีหนึ่งอะหนูก็จัดกฐินปุ๊บแล้วแบบมีดีเจมา mix ดนตรีสดบนรถบัส ซึ่งหนูว้าวมากหนูฟังเสียงแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วหนูได้ยิน
ดีเจรถบัม
ใช่หนูได้ยินเขาพูดว่าจั่วที่ยาวไปก่อนเลยนะฮะหนูว้าวมากหนูคิดว่าอันนี้คือเสียงคอมหนูคิดว่าเหมือนแบบใครโทรมาครับเป็นเสียงคอมแบบนั้นหนูคิดว่าเฮ้ยมนุษย์เป็นคนพูดก็เลยจำเสียงนี้มาตั้งแต่เด็กเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็รู้สึกว่าอุ๊ยถ้าเราทำคลิปแต่งหน้าการอธิบายของเราต้องไม่เหมือนใคร
เดี๋ยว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 คลิปแต่งหน้าขออภัยที่ต้องถามคิดยังไงถึงจะทำคลิปแต่งหน้าแล้วเกี่ยวกับ beauty ความสวยความงาม
ค่ะ
คิดยังไง
หนูคิดง่ายมากหนูแค่มีความรู้สึกว่าตั้งแต่หนูดูมาทุกคนเขาสวยกันหมดเลยถ้าเป็นผู้หญิงคือเป็นผู้หญิงผอมขาวมากแบบพิมพ์นิยมคนไทย
ถูก
ถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้ชายก็หล่อเหลือเกินหล่อสะดุ้งหนูก็ทำยังไงดี
เราสรุป
ซึ่งหนูพยายามถามคำถามกับตัวเองว่าแล้วถ้าชาวบ้านอย่างฉันอยากสวยในแค่แบบของฉันเนี่ยฉันต้องดูใครไม่มี
โอ้โห
ถ้าไม่มีปุ๊บฉันจะเป็นให้เอง
นี่ฮะการตลาดเขาเรียกว่าเจาะกลุ่มเป้าหมาย
แค่นี้เลย ใช่หนูเจาะเลย
การเจาะกลุ่มเป้าหมายของบล็อกเกอร์คนนี้บอกว่าไม่เกี่ยวหน้าตาไม่เกี่ยวแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายของฉันเป็นใคร
ค่ะ
โอเคความคิดที่ถูกนะฮะ
ค่ะ
marketing ถูกต้องเลย
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเราต้องเจาะกลุ่มแบบ mass แบบเราแบบชาวบ้านแบบเราทำไงให้เข้าถึงเขาจริงๆก็ต้องเป็นในแบบที่เราชอบกันเหลือเกินก็คือแบบรถบัมป์แบบนี้แหละ หนูก็เลยเปลี่ยนการแบบลำดับต่อไปนะคะจะมาเขียนคิ้วด้านซ้ายค่ะเปลี่ยน นะทีนี้เขียนคิ้วข้างซ้ายยาวไปก่อนเลยนะฮะเป็นเสียงนี้แทนอุ้ยคนชอบ พอคนชอบปุ๊บในยุคนั้นคือ1 ล้านวิวภายในคืนเดียวและช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงของการเริ่มแรกของการทำคอนเทนต์ใน Facebook ก่อนหน้านี้จะเป็น YouTube ไงแล้วตอนนั้นเขาเพิ่งคนเพิ่งแห่มาทำใน Facebook กันซึ่งใครที่ได้ล้านวิวคือเรื่องใหญ่แล้วหนูเป็นเพจที่ไม่มีผู้ติดตามคือจะมีแค่เฉพาะเพื่อนใน section ที่มหาลัยที่แบบแกติดตามให้หน่อยฉันจะทำเพจอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นมีคนติดตามอยู่เท่าไหร่เอง
โอ้โหหลักร้อยหลักสิบหลักร้อยเลยน้อยมาก
หลักสิบหลักร้อยเอง
แต่ลงไปปุ๊บล้านวิวภายในคืนเดียว
นี่แหละฮะท่านผู้ชมจาก YouTube ที่เขาดูกันอยู่ตอนนั้นใน Facebook ยังไม่มีใครทำเป็นคลิปอย่างนี้ยังไม่มีบล็อกเกอร์ใน Facebook ถ้าจะมีก็คือมีอยู่ใน YouTube เท่านั้น คนคนนี้เข้ามาเขาเรียกว่ามากรุยตลาดเป็นคนแรก แล้วก็จับกลุ่มเป้าหมายชัดเจนว่าจะเอาแบบชาวบ้าน คลิปต่อไปนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นคลิปแรก ที่เอแคลร์ทำขึ้นมาก็คือเป็นคลิปแต่งหน้าวันสงกรานต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีคนดูทันทีในคืนนั้นเป็นล้านวิว และเป็นคลิปเดียวที่ทำให้เธอมีเงิน1 ล้านบาทในชั่วข้ามคืนในคืนในวันต่อมาทันทีเชิญชมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามเพจ Juepak ทุกคนเลยนะต้องบอกว่าเพจ Juepak เนี่ยเป็นเพจบันเทิงอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้ <laughs> และหลายคน inbox มาเยอะมากว่าสงกรานต์ปีนี้เราควรจะต้องแต่งหน้ายังไงอะไรยังไงสวยไก่กุ้งใช่ไหม แก้มนะคะเอแคแนะนำว่าให้ใช้ลิปสติกมาทาไว้ก่อนหนึ่งรอบค่ะ เกลี่ยสีตายาวไปยาวไป ส่วนเทคนิคนะคะที่จะให้ขนตาเนี่ยติดทนนานเอแคแนะนำว่าให้ใช้นิ้วดันเข้าไปบริเวณโคนขนตาค่ะ ปัดไปเรื่อยๆนะคะปัดจนกว่าหน้าจะเป็นหนังปลาทูค่ะ และก็ฉีดน้ำแร่เป็นบ้าเป็นผีเลยนะคะเพื่อเป็นการเซ็ตรองพื้นค่ะแล้วก็เป็นการทดสอบด้วยว่าเครื่องสำอางของเราจะติดทนนานแน่นอนค่ะ
ท่านผู้ชมเรียนให้ทราบนะฮะความจริง คลิปนี้ยาว 4 นาทีนะฮะเราตัดให้เหลือแค่ประมาณ 60 วินาทีเท่านั้นเอง แต่ที่ต้องการให้เห็นก็คือลีลาท่าทาง ภาษาที่ใช้ในการพูด before and after ก็คือก่อนแต่งหน้าหน้าตาเธอเป็นไงสิวเครอะเลยครับ แล้วพอแต่งเสร็จเป็นไงสวยมาก หน้าเก๋มาก และทันทีที่ออกไปทันทีคืนต่อมาเงินเรือนล้านบาทวิ่งเข้าใน account ธนาคารของเอแคลร์จริงหรือไม่เกิดอะไรขึ้น